สวัสดีครับ สวัสดี FC รถอีแตนนะครับ วันนี้ส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับจ่าบอยจะมาพา ท่านผู้ชมมาดูรถอีแตนนะครับรถอีแตน4ล้อเตี้ยนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นเตี้ย คัสซีปิกอัพนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์คูโบต้า14 แรง นะครับ14 แรง รถคันนี้เป็นรถมือ2แต่สภาพใหม่นะครับเจ้าของเดิมยังไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สีสันยังสวยงามนะฮะระบบไฟครบทุกอย่างนะครับสามารถเปิดข้างได้3ทิศนะครับตัวนี้สามารถเปิดข้างได้3ทิศเลย นะฮะดูพื้นกระบะยังสวยอยู่เลยนะครับ นะฮะ
เฮ้ยมีคนมาแอบดูเรา
ด้านข้างนะครับ รถคันนี้ <coughs> เจ้าของเดิมต่อมานะครับต่อมามือแรกเลยนะฮะต่อมือแรกออกมานะครับ ใช้งานน้อยนะครับรถตัวนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ 4 wheel นะฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์ 4 wheel นะครับอันนี้เกียร์ปกติ5เกียร์นะฮะอันนี้เป็นเกียร์ 4 wheel นะครับเกียร์ slow นะฮะ นะครับมีไดสตาร์ทนะครับสามารถสตาร์ทกุญแจได้เลยนะครับคันนี้ สามารถสตาร์ทกุญแจได้นะฮะ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะครับคลัตช์น้ำมันนะครับตัวนี้เป็นคลัตช์น้ำมัน นะครับ เครื่องดีๆนะฮะ <coughs> รถได้เดิมครับรถคันนี้ได้เดิมนะฮะ พี่น้องท่านใดหารถแต่ใช้งานก็ติดต่อที่ส.เจริญยนต์นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองขับให้ดูนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระบบไฟหน่อย ครับ <coughs> ท่านใดที่หาอีแตนใช้งานก็ ติดต่อที่ส.เจริญยนต์ได้เลยนะครับ คันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานเครื่องดีนะครับ แน่นๆเลยนะฮะ เครื่องดีมาก นะครับ ชั่วโมงการทำงานน้อยนะฮะรถคันนี้ สวยๆนะครับภายในสวยๆเลย นะฮะขับดีเบรกดีเกียร์ดีครับคันนี้ ท่านใดสนใจหารถใช้งานก็ติดต่อที่ส.เจริญยนต์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 085-6596501 add ไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ